สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้สิพามากินนี่ครับ บักม่วงพี่น้อง บักม่วง นี่แจ่วครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่ นี่ เป็นตาส้มบ่พี่น้อง นี่ จ้ำแจ่วเข้าไปนี่ มือบักม่วง <coughs> โอ้ย <coughs> โอ้ เกิดเหตุนะพี่น้อง ไอ <coughs> เข้าคอเลย นี่ครับพี่น้อง แจ่วถ้วยใหญ่ๆ นี่ มะม่วงแก้วขมิ้นพี่น้อง เหลืองๆ เลยพี่น้อง ได้การพี่น้อง อุ้ย คำใหญ่ๆ เลย เอา คำเพื่อพี่เพื่อน้องครับ สุดยอดครับ เหลืองๆ เลยครับพี่น้อง แซ่บเหลืองๆ ครับ แจ่วถ้วยใหญ่ๆ ขอบคุณทุกคนเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ